สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าติ๊กสิพาเข้ามาเบิง ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งของคุณลุงค่ะ ซึ่งอยู่สวนข้างๆกันกับของป้าติ๊กนี่แหละค่ะ เป็นหยังป้าติ๊กคือสิพามาเบิงของสวนคุณลุง เพราะว่าอยากให้เบิงว่า ทุเรียนยังบ่ถึงห้าปีดีเนี่ย มันเป็นหยังคือสมบูรณ์คักแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ เดือนพฤษภานี่จะครบห้าปี เพราะว่าเพิ่นปลูกปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนาะค่ะเนาะ เดือนพฤษภาคม เบิ่งค่ะ อันดับแรกป้าติ๊กให้เบิ่งใบ ใบของเพิ่นค่ะ เขียวเข้ม เขียวเข้ม ใบใหญ่เขียวเข้มขนาดเลยค่ะเพื่อนๆ เพิ่นสมบูรณ์คัก แล้วกะพอมาเบิ่งข้างใน เบิ่งค่ะ เบิ่งโคนต้นของเพิ่น เบิ่งลำต้นของเพิ่นใหญ่สมบูรณ์ แล้วกะ การแตกกิ่งออก อันนี้สิเป็นกิ่งกระโดงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิออกออกรอบทิศทางกิ่ง ออกออกรอบทิศทางเลย คือถ้ากิ่งหลายทุเรียนเพิ่นก็สิสามารถออกลูกได้หลาย ออกดอกได้หลาย เพราะว่าดอกเพิ่นสิออกตามกิ่งเนาะค่ะเนาะ ดอกเพิ่นสิออกตามกิ่งพู้นนะ เพื่อนๆเบิ่ง แต่ละกิ่ง ถ้าสมมุติว่าติดหลายแม่นบ่ล่ะคะ แต่ละกิ่ง กิ่งละห้าหกหน่วย ต้นหนึ่งพี่น้องว่าสิส่ำใดบัดนี้ พู้นเทิงๆพู้นก็เป็นดอกเต็มอยู่ เห็นบ่คะ อันที่สิเห็นแดงๆนี่ค่ะเพื่อนๆ แดงๆตรงนี้เห็นบ่คะ ก็คือ ลักษณะเป็นแผลคล้ายๆเป็นราเป็นหยังนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ใช้มีดขูด ใช้มีดขูดออกแล้วก็ใช้ปูนแดง ทาปิดไว้ กำจัดเชื้อรา รักษาโดยวิธีธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ใช้ยาฉีด เบิ่งนะคะ ทุเรียน ต้นทุเรียนห้าปี ยังบ่ห้าปีดี อีกเดือนหนึ่ง เดือนหน้านี่แหละจะครบห้าปี สมบูรณ์บ่พี่น้องว่า นี่แหละค่ะ ทุเรียนสวน สวนบ้านโนนสวาท แต่ละต้นคักขนาด เป็นตาสะออนนำเพิ่นอยู่พี่น้อง เบิ่งค่ะ แต่ละต้น แต่ละต้น อันนี้เพิ่นกำลังสร้างหนาม กำลังสิเริ่มเป็นลูกแล้วค่ะ กำลังสร้างหนามแล้ว พี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะ ขัวเพิ่นสิ ขัวเพิ่นสิใหญ่สิอวบสมบูรณ์ อันนี้สิบ่หลุดง่าย แต่ว่าถ้าอันใดเพิ่น เพิ่นบ่สมบูรณ์ เพิ่นก็สิดันกันออก คือตัวนี้ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่นี่ ขัวบ่สมบูรณ์นี่ หลุดเด้นี่ค่ะ นะ เพิ่นสิสลัดของเพิ่นเองค่ะ ธรรมชาติเพิ่นก็ เพิ่นก็รู้จักดูแลเพิ่นเองอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าหลายหลายเราก็ซอยเพิ่น อันนี้คุณลุงเพิ่นอยากทดลองเบิ่งว่าแต่ละกิ่งมันสิได้หลายปานใดนะคะ พู้นทางเทิงก็เป็น เป็นหมากเบิดละติด ติดลูกเบิดละค่ะเพื่อนๆ ข้างบนเดี๋ยวป้าติ๊กสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่คะ ติดลูกหมดแล้ว นี่ล่ะค่ะ จากคนที่บ่เคยมีประสบการณ์การปลูกทุเรียนเนาะค่ะ ส่วนมากแถวภาคอีสานของเราก็สินิยมปลูก ตอนนี้ปลูกยางพาราแม่นบ่คะ นิยมปลูกยางพาราก็สิปลูกยางกันไปเบิดฮอด ฮอดหน้านาก็เฮ็ดนา เบิดหน้านาก็ปลูกยางกรีดยางแม่นบ่คะ ทีนี้ก็เลยมาเริ่มทดลองปลูกทุเรียนลองเบิ่ง ทุเรียนภาคอีสานผู้ใดก็ว่าปลูกบ่ได้ดอกมันแล้ง แม่นบ่คะ ปีที่แล้วก็ได้ให้ผลอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายคือปีนี้ ปีนี้ถือว่าสุดยอดค่ะ ลูกใหญ่เบิ่งค่ะ อยากให้เบิ่งต้นมัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่นำการใส่ใจของเราเด้เพื่อนๆ ใส่ใจเบิ่งบ่ ใส่ใจเบิ่งเพิ่น เลาะเบิ่งทุกมื้อ ศึกษาไป สังเกตอาการไปแต่ละมื้อ ว่าเป็นจั่งใด พู้นเพิ่นกำลังแต่งกิ่ง ว่าสิพาไปเบิ่งเพิ่นแต่งกิ่ง พาไปเบิ่งเจ้าของสวน <laughs> ปีนพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยพู้น
เจ้าของสวนกำลังปีน
เออ นั่น เอากิ่ง
ใบ ใบเพิ่นแก่แล้ว
ใบแก่แล้วก็ตัดออกค่ะ
ตัดออก ค่อยเฮ็ดไปมื้อละต้น
ค่อยเล็มไป ใบมันแก่ก็ตัดออกเนาะ เบิ่งแหน่พู้นนะ คือสิ
จักสิเอาหน่วยใดออก
จักสิเอาหน่วยใดออกติ
ให้เพิ่นเพิ่น
มันหลายให้เพิ่นสลัดเอง
สลัดเอง
ให้เพิ่นสลัดเอง
เดี๋ยวนี้หน่วยงอนเบิดแล้วก็ยังแต่หน่วยตรงๆเลยบ่จักสิเอาออก
อืม มันตรงดีเนาะ ลูกมันก็ได้เนาะ
มันตรงดี
ก็สลัดหลายแล้วเดะล่ะนี่ เหลือแต่ขั้วก็มี
มีแต่ขัวก็มี
อืม
ครับ
ตัดออกเพิ่น เพิ่นสลัดหลายแล้วเนาะ
เพิ่นรับบ่ได้เพิ่นก็ออกไป
แม่น โอ้ เป็นตาออนซอน ติดเกือบทุกต้นเนาะปีนี้เนาะ ป้าลองเนาะ
ติดติดเกือบทุกต้น
เกือบทุกต้น ปีนี้ได้จับเงินล้านแท้สวนนี่ ได้จับเงินล้านแท้ๆสวนนี่เนาะ
จับเงินล้านเด้อ
<laughs>
ผู้ใดอยากจับเงินล้านละปลูกเด้อ ถึงเวลาปลูก
ต้นนี้ต้นนี้จักปีกับปี
ต้นนี้ต้นนี้สิเข้าสองปีเพิ่นเด้
เออเอามาปลูกเสริมเนาะ
เอามาเสริม
เอามาเสริมต้นน้อย กำลังแตกยอด
คุณติดออก
ฮะ
ปด
ปด <laughs> แต่งกิ่งติ
ปด
เออ ให้มันโป่งไว้เนาะ
มันไงล่ะเสียดายตัว
มันใหญ่ละเสียดาย <laughs>
ปดเลย
ปดเลย นี่แหละค่ะพี่เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชม อยู่กับสวนกับทายแต่สวนนี่แหละพี่น้อง
ปดปด
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ